สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านครับ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ ความไม่ถือสาปล่อยผ่านของคุณนะ จะนำพาสิ่งใดมาให้นะ การที่คุณไม่ถือสาสิ่งที่ไม่พอใจและปล่อยผ่านมันไปนะครับ จะนำพาสิ่งใดมาให้คุณ เดือดเดือดเด็ดเด็ดทั้งนั้นเลยนะครับ เมื่อคุณไม่ถือสาเรื่องที่มันแย่ๆแล้วก็ปล่อยผ่านไป จะนำพาสิ่งไหนมาให้คุณบ้างนะครับ อย่างแรกเลย คุณจะได้รู้ว่าคุณแกร่งแค่ไหนนะครับ การที่เราเสียเปรียบ การที่เราถูกหลอกถูกโกง แล้วเราผ่านมันมาได้ มันทำให้เราแกร่งขึ้นนะ ไพ่ใบเนี้ย ถ้าตามคู่มือ สื่อถึงคนที่พละกำลังเข้มแข็ง แข็งแกร่ง และใสซื่อนะครับ ใสซื่อและเข้มแข็ง ถามว่าดีไหม ดี เราแค่ทำดีไม่ถูกคนแค่นั้นเองนะครับ เราไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะ ทีเนี้ย นำพาอะไรมาให้คุณอีก มันจะเติมเต็มความสุข เติมเต็มความสำเร็จให้คุณนะ คุณจะ สุขสมหวัง รู้สึกว่าจะไม่ได้ขาดเขินอะไรเลยนะ <coughs> มันจะทำให้คุณมีมากพอที่จะ ช่วยเหลือผู้คนได้ ทำการกุศลได้ เป็นคนที่ชอบช่วยนะครับ ไม่เป็นไร การชอบช่วยของคุณน่ะ มันไม่ได้ผิดอะไรเลย ต้นบอกแล้วตั้งแต่ไพ่ใบแรกว่ามันไม่ได้ผิดอะไรเลย เราให้ไม่ถูกคนเราก็ไม่เป็นไร เราก็เป็นอย่างนี้ของเราเนี่ยแหละดีแล้ว แต่ว่าเราก็ไปทำให้มันถูกคนแล้วกัน ทำคนนี้ ทำให้คนนี้ จริงใจให้คนนี้ ทำเพื่อคนนี้ แล้วมันไม่เข้าท่าก็ ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเราได้แก่งขึ้นเราได้เรียนรู้นะครับ เราก็ไม่ได้ขาดอะไรอยู่แล้วนี่ เราช่วยคนได้ก็แสดงว่าเราเก่งมากพอใช่ไหมเรามีมากพอเราเก่งมากพอใช่ไหมนั่นแหละครับ มา แล้วทีนี้นำพาอะไรมาให้คุณอีก ความพยายามของคุณจะเป็นผลในสักวันหนึ่ง ซึ่ง คุณ ทำอยู่เนี่ยคุณช่วยอยู่เนี่ย ระหว่างเนี้ยคุณทำอะไรคุณคาดหวังความสำเร็จอะไร ใน ชีวิตคาดหวังความสำเร็จให้ตัวเองเนี่ยคาดหวังอะไรไว้นะครับ ความพยายามของคุณจะเป็นผลในสักวันหนึ่งนะครับมันไม่เสียเปล่านะไม่เคยเสียเปล่านะครับ บอกเลยว่าถ้า ยิ่ง เป็นอาชีพเกี่ยวกับการเกษตรเนาะก็ ผลกำไรมหาศาลเนาะ ค้าขายก็ผลกำไรมหาศาลนะครับแล้วถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนประจำธรรมดา เป็นลูกจ้างประจำถามว่าความพยายามสำเร็จไหมสำเร็จนะครับในหน้างานที่คุณได้รับมอบหมายนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวคุณน่ะ จะได้เข้าใจ คุณจะ ได้ เปิดเผย ในสิ่งที่ซ่อนไว้ สิ่งที่ ตัวคุณแอบซ่อนไว้ คุณก็จะได้เปิดเผยออกมา อย่างเช่น การที่คุณชอบช่วยเนี่ยไม่ถือสาอะไรเนี่ย แล้วก็ พอไปช่วยคนที่มันไม่ใช่อ่ะแล้วคุณก็เลิกช่วยเขาไปทำดีกับคนอื่นไป ช่วยคนอื่นแทนไป หา คนที่มันคบได้ดีกว่า <laughs> ไปทำดีให้มันถูกคนไปขยันให้มันถูกที่อะไรเงี้ย แล้ว สิ่งเนี้ยเมื่อคุณขยันถูกที่ไปทำดีถูกคนอะไรเงี้ย <coughs> มันจะเผยออกมาเองว่าคุณก็เด็ดขาด เหมือนกันนะ คุณก็เด็ดขาดเหมือนกันนะคุณก็ไม่ใช่ว่าจะมาทำอะไรแย่ๆใส่คุณก็ได้นะ ไม่ใช่ว่าจะมาทำแย่ๆใส่คุณไม่ใช่ว่าคุณไม่มีหัวใจ ไม่ใช่ว่าคุณจะให้แล้วคุณจะเจ็บไม่เป็นใช่ ว่าคุณแล้วจะเจ็บไม่จำไม่ใช่นะครับ เมื่อไหร่ที่ไม่เอาก็คือไม่เอาเลย รู้ว่าไม่เข้าท่าแล้วก็ถอยเลยนะครับนี่คือความเด็ดขาดของคุณคุณเปิดเผย ออกมาเองนะครับมุมนี้ของคุณจะเปิดเผยออกมาเองเมื่อคุณ ไปทำ ดีให้มันถูกคนไปขยันให้มันถูกที่นะครับ ทีเนี้ยระหว่างเนี้ย แนะนำให้เข้าใจตัวเองให้มาก เข้าใจตัวเองให้มาก ให้พยายามเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นว่า อะไรมันเป็นอะไร เราพลาดตรงไหน เราผิดอะไร ถ้าเช็คดูแล้ว เราก็มีแต่ความหวังดีให้ไป เราก็ทำเต็มที่ในแบบของเราแล้วนะ แต่มันไม่เป็นผลใช่ไหม ถ้ามันไม่เป็นผลก็อ่ะ ไม่เป็นไร ก็แสดงว่าเราทำดีผิดคน เราลงทุน ผิดที่ เราขยันผิดที่เนาะ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรเลย คุณจะได้เปิดเผยตัวตนของคุณออกมานะครับ คุณจะได้เปิดเผยตัวตนของคุณ คุณจะได้แสดงสิ่งที่ปิดบังไว้ สิ่งที่เก็บไว้ในใจออกมา คุณจะไม่ต้องลำบากใจแล้ว ทางนี้มันไม่เข้าท่า เปลี่ยนครับ ไม่ต้องได้เก็บไว้ในใจ ไม่ต้องได้ลำบากใจอึดอัดใจนะครับ ทีเนี้ย นำพาสิ่งไหนมาให้คุณอีก โอกาสเฉิดฉายครับ โอกาสเฉิดฉายเลยนะ ทำสิ่งใดอะ เริ่มต้นอะไรอะ เริ่มต้นได้ดี เฉิดฉายซะด้วยนะครับ ตามมาด้วย มีคนช่วยเหลือในสิ่งที่ทำ จริงๆนะ ขอแค่คุณใจเย็น ขอให้คุณปล่อยผ่าน ไม่ถือสา คนช่วยเหลือมี คนพร้อมช่วยเหลือนะมีนะครับ ปรับสมดุลแล้วกันนะครับ ใจเย็นๆแล้วกัน อย่าไปถือสา อะไรที่มัน ไม่เข้าท่า อะไรที่มันไม่ดี อย่าไปถือสาเลย ปล่อยผ่านเลยนะครับ ปล่อยมันไปนะครับ คนช่วยมี คนพร้อมช่วยเหลือมีนะครับ และ จะนำมาซึ่ง การได้ พักกายพักใจนะครับ การได้พักกายพักใจ การได้ฟื้นฟูร่างกาย ได้ฟื้นฟูสภาพจิตใจ นะ ก็ make sense ไหมล่ะ ถ้าเราเอาเวลาไปเครียด เอาเวลาไป จริงจังกับสิ่งที่ รู้ทั้งรู้ว่ามันไม่มีอะไรดีแล้วอะ สู้เอาเวลาเอาความรู้สึกนำมา เยียวยาสภาพจิตใจ เยียวยาร่างกายตัวเองดีกว่านะครับ นำมาซึ่งอะไรอีก เดี๋ยวคุณจะได้ฉลอง เดี๋ยวคุณจะได้ฉลองนะครับ เฉลิมฉลอง ฉลองอะไรนะ ฉลองความสำเร็จหรือฉลองด้วย เนื่องในโอกาสดีๆ หรือว่าคุณจะแฮปปี้ดีด้าเหมือนได้ฉลองทุกวันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ต้องเก็บ มันไม่ต้อง อึดอัดใจ มันไม่ต้อง มา คอยเก็บอะไรที่ไม่พอใจไว้ในใจนะครับ ก็แค่จัดการมันที่ต้นเหตุ ไม่ถูกที่ก็เปลี่ยนที่ ไม่ถูกคนก็เปลี่ยนคน นั่นแหละครับ ทีนี้ <coughs> นำพาอะไรมาให้คุณอีก เมื่อ คุณกล้าที่จะไม่ <laughs> มันต้องกล้าด้วยเหรอวะกับไอ้แค่ไม่ถือสาแล้วก็ปล่อยผ่านต้องกล้านะเอาจริงๆแล้วเราคิดดูอะ มันก็เป็นความกล้าอย่างหนึ่งนะ กล้าที่จะหักห้ามใจตัวเองอะนะ บางคนนะปล่อยให้ความโมโหปล่อยให้ความน้อยเนื้อต่ำใจพาเรา ไปกับอารมณ์อะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ ทำให้ สิ่งต่างๆมันแย่ลง ทำให้ลำบากกว่าเดิมอย่างเงี้ยเนาะ ทีเนี้ย ต้นมองว่าการที่ หักห้ามใจการที่ปล่อยผ่านไม่ถือสาเนี่ยมันเป็นความกล้าอย่างหนึ่งนะครับ เป็นความกล้าหาญอย่างหนึ่ง มันเป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าเราเนี่ย แข็งพอนะ คุณเข้มแข็งพอนะที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ เก่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอ่ะบางคน เอะอะไรไม่ได้ใส่เดี่ยวอย่างเดียว อย่างวัยรุ่นแถวบ้านต้นน่ะตอนที่ยังไม่ได้มาอยู่กทมนะครับ เอะอะตีกันแล้วนะครับเอะอะยิงกันแล้วนะครับอะไรไม่รู้นะครับ <coughs> จริงๆวัยรุ่นกทมก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับ แค่ว่าต้นเลือกที่อยู่ที่มันถูกที่เฉยเลยไม่ค่อยได้เจอนะครับ จริงๆคนเขาก็ใส่เดี่ยวกันง่ายเหมือนกันนะครับ ทีนี้ มาที่คำทำนาย นำมา ซึ่งอะไรให้คุณ มันจะทำให้คุณนะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับแล้วก็มีความกล้าหาญในที่หนึ่งเลยกล้าหาญที่หนึ่งเลย กล้าหาญที่หนึ่งเลยไม่ยอมแพ้สุดๆนะครับไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเลยนะครับ และทีนี้ สุดท้ายเลยนำมาซึ่ง การเปิดเผย สิ่งที่ถูกปิดไว้ อะไรเป็นอะไรทำอะไรไว้ได้อย่างนั้นนะครับ <coughs> และถ้าถามว่าคนที่ทำให้คุณต้องมา ไม่ถือสาปล่อยผ่านเนี่ย จะลงเอยยังไงก็นี่แหละนะ ทำอะไรไว้ได้อย่างนั้นนะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับ ปล่อยให้กฎแห่งกรรมเขาทำงานไปเถอะนะครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเวรกรรมคุณเชื่อใจเวรกรรมหรือเปล่า คุณเชื่อใจเวรกรรมหรือเปล่า ยิ่งยุคสมัยนี้เวรกรรมยิ่งติดจรวดนะครับเวรกรรมไวมากๆนะ คุณยังไม่ทันได้แก่เลยคุณก็ได้เห็นคนที่ทำคุณนะ ได้รับผลกรรมแล้วนะครับ บางท่านนะไม่นานเลยนะครับไม่นานเลย ยิ่ง ยิ่งต้นแนะนำนะ ถ้าคุณเป็นคนพุทธนะ ถ้าคุณรักษาศีลถ้าคุณมรรคแปดครบ หรือ เอาจริงๆนะหน้างานปฏิบัติมันไม่มีใคร โอ้ยไม่ใช่ไม่มีใครมันมีแหละแต่มันหายากคนที่จะมาศีลห้าบริบูรณ์ตลอดเวลามรรคแปดบริบูรณ์ตลอดเวลา แต่คนที่พยายามจะประคองศีลห้าให้ บริบูรณ์พยายามที่จะประคองมรรคแปดให้บริบูรณ์ คนที่เจริญอานาปานสติอยู่เป็นประจำคนเหล่านี้คนสามกลุ่มนี้ จะทำให้เวรกรรมทำงานได้ดีมากๆนะครับ อันนี้ต้องกล้ายืนยันเลยกล้ายืนยัน ยิ่งไม่ถือสายิ่งไว ยิ่งแรง โอ้ย เรื่องความรุนแรงเนี่ย <coughs> ต้องไปตัดสินให้ไม่ได้หรอกแต่ว่าความไวอะนะ ต้องกล้ารับประกันเลยนะครับยิ่งคุณไม่ถือสายิ่งคุณปล่อยผ่านนะยิ่งไม่เก็บมาคิดนะ ถ้าคุณเป็นคนสามกลุ่มที่ต้นพูดนะ ประคองศีลห้าประคองมรรคแปดหรือเจริญอานาปานสติเป็นประจำอย่างเงี้ยนะ ไวมากนะครับเวรกรรมทำงานไวมากๆคุณเชื่อใจเวรกรรมหรือเปล่า นี่แหละครับ คำทำนายของคลิปนี้ ถ้าคุณ ไม่ถือสาถ้าคุณปล่อยผ่านจะนำพาสิ่งใดมาให้คุณ สิ่งดีๆเหล่านี้เลยนะครับ <coughs> อย่างที่ได้อ่านไปแต่ละใบในประโยชน์ทั้งนั้นนะครับประโยชน์ทั้งนั้นเลย ไม่มีใบไหนเป็นไพ่เสียให้คุณเลยนะครับ แค่จะ ตอกย้ำคุณหน่อยใบแรกแค่นั้นเองว่าคุณน่ะ มีความสามารถมีพละกำลังนะแข็งแรงแข็งแกร่งมีพละกำลังมีความสามารถนะแต่ด้วยความใส่ซื่อของคุณนะมันเลยโดนถูกหลอกถูกโกงง่ายเนาะ การที่เรา เป็นคนที่ใส่ซื่อชอบช่วยอย่างเงี้ยมันบางทีเขาก็ หลอกใช้เราบางทีเขาก็โกงเราบางทีคุณก็ ไปทำดีผิดคนไปขยันผิดที่ ไปลงทุนผิดที่เนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หน้าไพ่ทั้งหมดที่ขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้การไม่ถือสาการปล่อยผ่าน มัน มีคุณอนันต์แก่คุณ มากๆเลยตามหน้าไพ่คุณก็ได้ฟังไปแล้วนะครับ มันดีจริงๆนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมาเจอคลิปนี้นะ คุณเชื่อ หน้าไพ่ต้นไหมล่ะคุณเชื่อเรื่องเวรกรรมไหมล่ะนะครับ ไม่เป็นไร ปล่อยผ่านไปเถอะอย่าไปถือสาเลยนะครับเอาใหม่แล้วกันนะ ไม่ใช่ก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องอานาปานสติกับรักษาศีลแล้วเนาะ ทีนี้ต้น อยากจะ แนะนำจริงๆนะครับโดยส่วนตัวต้นแนะนำอานาปานสติที่สุดเลยนะครับ ก็อย่างที่ต้นได้เอา หนังสือ ยกเอาพระไตรปิฎกมาให้ดูเนาะจริงๆก็ไม่ใช่พระไตรปิฎกหรอกแต่ก็เป็น หัวข้อพระสูตรว่ามันอยู่ตรงไหนอะเนาะ เอามาให้ดูนั่นแหละ แล้วลองทำดูนะครับมันเห็นผลจริงๆนะ ต้นอยากแนะนำนะครับ มันเป็นการทำบุญเป็นการสร้างบุญกุศลโดยที่คุณไม่ต้องได้ เสียเงินแม้แต่บาทเดียวไม่ต้องได้มีอุปกรณ์อะไรเลยคุณแค่รู้ลมหายใจแล้วก็รู้สึกตัว ตามแง่มุมต่างๆที่อยู่ในพระสูตรนั่นแหละลองฝึกดูนะครับ ไม่ต้องทำนานเลยทำแค่ช่วงเวลาลัดนิ้วมือแค่นี้ ประมาณวิกว่าๆเนี่ยประมาณวินาทีหนึ่งเนี่ย ก็ถือว่า ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนอยู่ในโอวาทของพระศาสดาแล้วนะครับไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า สำหรับพระภิกษุนะ จะป่วยเก่าไปใหญ่สำหรับคนที่ทำให้มากซึ่งอานาปานสตินะครับ <coughs> ข้อความประมาณนี้จากในพระไตรปิฎกนะครับ แนะนำจริงๆสำหรับโดยส่วนตัวต้นแนะนำอานาปานสติจริงๆนะครับ มาทีนี้ เรามาขอคำแนะนำหรือคำอวยพรจากไพ่ก็ได้นะครับ ให้คุณ สำหรับคนที่ คิดจะไม่ถือสาแล้วก็ปล่อยผ่านแล้วนะครับ สิ่งที่คุณหวาดระแวงสิ่งที่คุณกังวลอยู่เนี่ยนะ ที่รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกอึดอัดรู้สึกหวาดระแวงว่าถูกจับตามองถูกรังแกถูก รังควานอยู่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะปรับเปลี่ยน ไปในทางที่ดีดียังไงคุณต้นแข่งอะไรก็ได้ชัยถ้าเปรียบกับเรื่องนี้เป็นการต่อสู้เป็นการออกศึกอย่างหนึ่งคุณก็ได้คว้าชัยอ่ะ เดี๋ยวคุณจะได้คว้า ได้ครอบครองสิ่งของที่เคยเป็นของคนอื่นก็คือ สิ่งเหล่านี้ที่คุณคิดจะต่อสู้ให้ได้มาก็คุณก็จะได้มาไว้ในครอบครองได้คว้าชัยชนะ นะครับ นี่เลยแนวนี้เลยนะ ไม่ต้องถือสานะครับ ปล่อยผ่านเลยนะไม่ต้องถือสานะครับ ทำสิ่งที่มันควรจะเป็นควรจะทำต่อไปเถอะนะครับ คำแนะนำได้เฉลยให้คุณแล้วว่า อาการที่อึดอัด ระหวาดระแวงไม่สบายใจ ที่โดนคนมา จับจ้องจ้องมอง มาทำให้คุณไม่สบายใจอ่ะเนี่ย ทำให้คุณต้องมาถอนหายใจ ไม่ถือสาปล่อยผ่านเนี่ยเดี๋ยวจะปรับเปลี่ยนให้คุณน่ะ ได้ รู้สึกดีเหมือนคว้าชัยชนะเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับ การรับชมโฆษณาและการกด Super Thanks ให้ต้นนะครับอย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่แวะเข้ามาชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วนะผู้ชนกล้องนะ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทานนะครับมีคุณค่าที่สุดเลย แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ